คลิปนี้มาดูกล้องที่คุ้มค่าที่สุด HP F สี่ เก้า หนึ่ง X และรถที่เราจะติดวันนี้คือ BYD Dolphin Dolphin คันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งกล้อง HP F สี่ เก้า หนึ่ง X กล้องรุ่นนี้กล้องหน้าจะให้ความละเอียดเป็น สอง เค นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลังทรงแคปซูลให้ความละเอียดเป็น Full เอช ดี คันนี้ลูกค้าต้องการเน้นไปที่กล้องหลังนะครับ กล้องหน้าอยากให้มันหลบซ่อนอยู่ตรงนี้ แต่ตำแหน่งนี้ผมไม่แนะนำให้ใครติดนะครับ เพราะว่าฝาครอบ เอ ดี เอส หรือไอตัวพลาสติกดำๆใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ย มันจะบังกล้องหน้าฝั่งขวาไปทั้งหมดนะครับ ดังนั้นคันนี้เป็นกรณีพิเศษลูกค้าต้องการเน้นไปที่กล้องหลังแต่จริงๆเสียดายกล้องหน้านะ เพราะกล้องหน้าชัดมากสำหรับ HP รุ่น เอฟ สี่ เก้า หนึ่ง X ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกล้องหลังกันว่ากล้องหลังหน้าตาเป็นยังไงสำหรับตัวนี้ BYD Dolphin นะครับจะไม่มีกาบหลังด้านบน เราต้องเดินผ่านตัวจุกยาง แต่งานติดตั้งของทางร้าน patteerashop ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใด เราจัดการเก็บสายด้านหลังให้แบบเนียนๆอย่างนี้เลย เข้าท่อหุ้มสาย มีตัวล็อกให้เสร็จเรียบร้อย ไม่มีอะไรเกะกะ ที่สำคัญงานทั้งหมดที่ว่ามานี้ไม่ได้คิดเพิ่มเติมนะ อยากได้งานติดตั้งสวยๆแบบนี้ จดไว้เลยนะ ท้ายคลิปบอกไว้แล้ว patteerashop เท่านั้น แล้วเจอกันครับ